นี่ครับท่านผู้ชม มาดู ถังหมักแก๊สขี้วัววันนี้ก็ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ จะเริ่มขึ้นมาประมาณนี้ดูการที่ ขี้วัวที่ออกมาข้างๆนะครับก็จะประมาณนี้ ตรงนี้นะครับเราเอาไปใส่ต้นไม้นะครับ เพราะว่าถังของผมนี่รูที่ รูออก ของกาก ที่มันออกมันเล็กนะครับ ผมทำแบบ มีท่ออะไรผมก็ใส่อันนั้น และมันออกตรงนี้ไม่ทันนะครับตรงที่ท่อเล็กๆนี้ มันก็ออกข้างก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมแก๊สก็ยัง ขึ้นมาขนาดนี้นะครับนี่ตอนนี้มีแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บตรงกากนี้ออกนะครับ หากท่านผู้ชมไม่ทำท่อนั้นนะครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม คือท่อตรงนั้นมันก็ออกช่วงที่เราเติมน้ำอยู่ถ้ามันออกไม่ทันมันก็มีรูออกตรงนี้อีกนะครับ มันถังนี่คือถังมันมีรูอยู่แล้วนะครับไม่ได้เจาะนะครับ ก็เลยใช้ประโยชน์ ให้มันออกไปประมาณนั้น แต่ถังนี้นะครับ คือถังนี้ท่อออกเขามันใหญ่ดีมันก็ เติมน้ำไปมันก็ออกมาตรงนี้เวลาแรงอัดของก๊าซ มันดันน้ำลงไปข้างล่างน้ำมันก็จะไหลออกมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สูตรทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับถ้าท่านผู้ชมดูคลิปของผมนี่จะรู้เลยมันง่ายมาก เราแค่ทำคือวาล์วตรงนี้อย่าให้รั่วนะครับอันนี้ก็ผมมัดไว้ทรงตัว ไม่ให้มันล้มเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับแต่ที่จริงเราทำสี่หลักก็ดีนะครับแต่ของผมมีสายยางนี่มันหนักมันช่วยดึงมาฝั่งนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็พยุงถังนี้ก็มีก๊าซนะครับนี่ ถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปของผมนี่ก็ว่าจะว่ามันเป็นแค่ ท่านผู้ชมก็ทำท่อเข้าไปตรงนี้นะครับคือให้มันเทลงไปง่ายๆอันนี้ผมก็ใช้ความร้อนดัดนะครับท่านผู้ชมหาวิธีเทเข้าไปง่ายๆ แล้วก็หาวิธีให้มันมีรูออกได้นะครับที่แบบว่าใหญ่เท่ากันนะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมก็ท่อประมาณนี้น่าจะประมาณ3 นิ้วนะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับให้มันออกง่ายๆนะครับ แต่ผมจะทำเป็นระบบบอลลูนนะครับเพราะผมรู้จัก กลไกของ ก๊าซแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปทำระบบบอลลูนนะครับ นี่ครับ การที่ ก๊าซ ออกมาอย่างนี้ก็เป็นเรื่องไม่ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าและไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ มายืนใกล้ๆยังไม่มีกลิ่นขี้วัวเลยนะครับ ตอนนี้ เพราะว่า มันคงจะโดนการแบบว่าสลายกลิ่นออกไปแล้วนะครับ มายืนอยู่ใกล้ก็ไม่มีกลิ่นนะครับ นี่คือถึงจะเป็นขี้ออกมาอย่างนี้นะครับ เหมือนกับมัน หมด โดนจุลินทรีย์ที่ไปสร้างให้เป็นก๊าซนะมันกินแล้วกลิ่นไม่มีครับท่านผู้ชม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขึ้นมา ถ้า เดี๋ยวผมจะต้องกดเอาก๊าซเข้าไปไว้ในถังนั้นนะครับ เพื่อที่จะปล่อยไปถังในน้ำนะครับ แล้วก็มาเปิดวาล์วตรงนี้นะครับ นี่ เปิดวาล์วตรงนี้เพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะถ้าตอนเย็นนะมันจะสูงขึ้นมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดันให้มันเข้าไปในตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นมันถังใหญ่กว่าถังนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังลอยขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันลอยขึ้นสูงแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ดันไปไว้ถังนี้ ถังนี้มันเบานะครับ ถังที่ผมกดอยู่นี่มันเบา พอมันเบาแล้วมันก็จะเหมือนก๊าซมันจะมาออกข้างๆตรงที่ มันพอมันเอียงแล้วนะมันขึ้นมาสุดในก๊าซก็จะออกตรงปากนะครับ นะครับ ท่านผู้ชม ผมก็กดลงไปนะครับ กดคือเอาไปเก็บไว้นะครับท่านผู้ชมนี่ ไปเก็บไว้ที่ถังที่มีพื้นที่ จัดเก็บได้มากกว่านะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มัน แบบว่ามันเบาแล้วก็มันสู้ถัง สีฟ้าไม่ได้ ถังดำ นี่ครับเราดันลงไป ไปเก็บไว้ที่นู่นนะครับ ที่ถังนี้ ถ้าถังนั้นเยอะเราก็ดันไปเก็บไว้ข้างล่างอีกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ยังขึ้นไปได้อีกนะครับ ค่อยๆดันลงไปนะครับ เห็นนะ ขึ้นสูงนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับดันเข้าไปไว้ ถ้าเราทำระบบที่ถังวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ลื่นๆ โอ้โห จะดีมากเลยนะครับ ถ้าใครทำได้นะครับ โอ้โห ขึ้นมาสูงนะครับ ถ้าแดดร้อนๆนะมันจะออกมาเยอะนะครับก๊าซ นี่ครับตอนนี้ก็ไปปิดวาล์วไว้ก่อนนี่ครับ นี่ครับปิดวาล์วไว้มันก็จะอยู่สูงถังนี้ก็จะยุบลงไป เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ข้างล่างนะครับ วิธีเอาไปไว้ข้างล่างผมก็จะต้องมาเปิดวาล์วตรงนี้ก่อนนะครับมันมีวาล์ว ที่ผมทำปิดเปิดไว้นะครับ วาล์วก็ตัว20 บาท นะครับ เดี๋ยวผมจะไปกดตัวนู้นนะครับ ท่านผู้ชมดูมันอยู่ประมาณเชือกฟางนี้นะครับนี่ เชือกฟางเดี๋ยวเรา จะเอาไปเก็บไว้ข้างล่างนะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยว ถ้าเรากดขี้วัวมันก็จะไหลออกมานะครับ คือท่อมันสั้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มความยาวของท่อนะครับ ค่อยๆกดลงไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเรากดลงไปใกล้สุดเราจะไปดูว่าถังนู้นมันจะขึ้นมาเท่าไหร่ นะครับท่านผู้ชมนี่สูตรง่ายๆในการทำ หมักก๊าซขี้วัวครับ เดี๋ยวถ้าเรากดลงไปแล้วเราก็เอาน้ำเดิมนี้เติมเข้าไปอีกก็ได้นะครับ โอ้โหไหลออกมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปปิดวาล์วนะครับ ขึ้นมาสูงแล้วครับ ตรงเชือกฟางครับ เห็นนะครับท่านผู้ชมขึ้นมานะครับ ถังนี้มันถังใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดไว้ก่อนนะครับ นี่เราเอามาเก็บไว้ใน ปิดไว้ ถังก็ยุบแล้วนะครับนี่ เพราะว่าเอาไปเก็บไว้ในถังใหญ่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สูตร ง่ายๆนะครับ